สวัสดีครับพี่น้องเราอยู่ในรายการพระพรยามเช้าด้วยกันอีกวันหนึ่ง และวันนี้เราจะอ่านพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 18 ข้อ 14 ถึง 26 นะครับ ซึ่งเป็นพระธรรมที่ต่อจากเมื่อวานที่เราได้ อ่านไปแล้วนั้น พี่น้องเราอ่านด้วยกันนะครับ
แล้วชาย5คนที่ไปสอดแนมดูแผ่นดินลาอิชก็บอกกับพี่น้องของตนว่า ท่านทราบไหมว่าในบ้านเหล่านี้มีเอโฟด รูปเคารพประจำบ้านรูปแกะสลักและรูปหล่อโลหะ ฉะนั้นจงคิดดูว่าท่านทั้งหลายจะทำอะไร เขาทั้งหลายก็แวะบ้านของเลวีหนุ่มคนนั้นคือบ้านของมีคาและถามดูทุกสุขของเขา ส่วนคน600คนจากเผ่าดานซึ่งคาดอาวุธสงครามยืนอยู่ที่ทางเข้าประตู ชาย5คนที่ไปสอดแนมดูแผ่นดินนั้น ก็เดินขึ้นไปนำเอารูปแกะสลักเอโฟด รูปเคารพประจำบ้านและรูปหล่อโลหะไป ขณะที่ปุโรหิตยืนอยู่ที่ทางเข้าประตู กับทหารคาดอาวุธสงคราม600คนนั้น เมื่อคนเหล่านี้เข้าไปในบ้านของมีคานำเอารูปแกะสลักเอโฟด รูปเคารพประจำบ้านและรูปหล่อโลหะนั้น ปุโรหิตถามพวกเขาว่า ท่านกำลังทำอะไรกันคนเหล่านั้นจึงตอบเขาว่า เงียบๆไว้เอามือปิดปากเสียมากับเราเถิดมาเป็นบิดาและปุโรหิตของเรา ท่านจะเป็นปุโรหิตในบ้านของชายคนเดียวดี หรือจะเป็นปุโรหิตของเผ่าหนึ่งและตระกูลหนึ่งในอิสราเอลดีกว่า ใจของปุโรหิตก็ยินดีเขาจึงเอาเอโฟดรูปเคารพประจำบ้านและรูปแกะสลักเดินไปในหมู่ประชาชน แล้วพวกเขาก็กลับออกไปและจัดให้เด็กเล็กๆฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินอยู่ข้างหน้า เมื่อไปห่างจากบ้านมีคาแล้วคนที่อยู่ในบ้านใกล้เคียงกับบ้านของมีคาก็ร่วมติดตามจนทันคนดาน จึงตะโกนเรียกคนดานพวกเขาก็หันกลับมาพูดกับมีคาว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหรือจึงยกคนมามากมายอย่างนี้ มีคาตอบว่า ท่านทั้งหลายเอาพระต่างๆซึ่งข้าพเจ้าทำขึ้นและเอาปุโรหิตไป ข้าพเจ้าจะมีอะไรเหลืออยู่เล่า ท่านทั้งหลายยังจะมาถามข้าพเจ้าอีกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า คนดานจึงตอบเขาว่า อย่าให้เราได้ยินเสียงของเจ้าเลยเกลือกว่าคนขี้โมโหจะเล่นงานเจ้าเข้าเจ้าและครอบครัวก็จะเสียชีวิตไป ดังนั้นคนดานก็เดินทางต่อไป เมื่อมีคาเห็นว่าเขาเหล่านั้นมีกำลังมากกว่า จึงหันกลับไปบ้านของตน
พี่น้องจากสิ่งที่เราได้อ่านไปแล้วเราเห็นว่า คน ของพระเจ้าเนี่ย บางครั้งก็ต้องการ ต้องการนมัสการพระเจ้าต้องการพระเจ้าเพื่อผลประโยชน์ของเขาบางอย่าง นะครับเพื่อผลประโยชน์ของเขาบางอย่าง เหมือนเผ่าดานที่เขามีโอกาสได้ที่จะไปยึดครอง ดินแดนที่เขาต้องการจะได้เนี่ย เขาต้องการจะเอาพระเจ้าเป็นเหมือน เครื่องรางของขลัง ต้องการพระเจ้าที่จะทำให้ผลประโยชน์ของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ไม่ได้นมัสการพระเจ้าอย่างจริงใจนะครับ ข้อที่14นะครับเมื่อเราอ่านไปเราก็จะเห็นว่าแล้วชาย5คนที่ไปสอดแนมดินแดนลาอิดก็บอกกับพี่น้องของตนว่า ท่านทราบไหมว่าบ้านหลังนั้นมีเอโฟดเอโฟดคือชุดประจำตัวของปุโรหิตที่เขา ใส่เพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับ และในขณะเดียวกันก็เห็นรูปเคารพด้วย <laughs> ก็คือบ้านของ คนเลวีคนนี้นะครับเขาก็ทำหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้าในพระพรา ตอนที่อยู่ในอิสราเอลแต่เขาก็ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็เอาชุดของเขามาด้วยขณะเดียวกันก็ทำรูปเคารพ สำหรับตัวเองเกิดขึ้นด้วยในบ้านหลังนั้น แล้วก็เผ่าดานเนี่ยเวลาที่เขาไปบ้านหลังนี้แล้วเขาก็เห็นว่าเอ้ยแท้ที่จริงแล้ว รูปเคารพนี้แหละเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของผู้รับใช้นะครับของคนนี้นะครับพี่น้องทุกวันนี้บางคนก็อาจจะไปโบสถ์ทำงานของพระเจ้าใช่ไหมเพื่อหวังผลของตัวเองนะครับบางคนก็ไปเพื่อที่จะเจอ แฟนบางคนก็ไปโบสถ์เพื่อที่จะเจอ นัดทำธุรกิจกันบางคนก็ไปโบสถ์เพื่อพบปะผู้คนบางคนก็ไปโบสถ์เพื่อที่ให้จิตสำนึกไม่ฟ้องว่าเราไม่ขาดโบสถ์แบบนั้นก็มี ใช่ไหมครับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว พระเจ้าก็อยากให้เราทุกคนในการที่จะไปโบสถ์เพื่อนมัสการพระเจ้าอย่างจริงใจนะครับไม่ใช่ไปเพื่อ วัตถุประสงค์อื่นหรือเลสไนอื่นนะครับพี่น้องเราเห็นเมื่อเราอ่านต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่ข้อ14ข้อ15เป็นต้นไปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของคนเผ่าดานผู้สอดแนมที่แวะเข้าไปดูนะครับ หลังจากนั้นเขาไปเห็นแผ่นดินที่เขาคิดว่าพระเจ้ามอบให้กับเขา จริงๆพระเจ้าไม่ได้บอกอะไรเลยแล้วก็คนมีคาเนี่ย เขาบอกว่าพระเจ้าบอกว่าจะประสบความสำเร็จจริงๆเขาพูดเพื่อเอาใจตัวเพื่อเอาใจ คนเผ่าดานใช่ไหมครับแต่เขาไม่ได้ เข้าหาพระเจ้าไม่ได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการอะไร เมื่อเขาพูดอย่างนั้นคนเผ่าดานก็รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าบอกว่าจะให้ ก็ไปเพื่อที่จะไปดูแผ่นดินลาอิสใช่ไหมครับแล้วก็ไปฆ่า คนที่นั่นนะครับ ตายหมดเลยนะครับแท้จริงลาอิส เป็นแผ่นดินที่ พระเจ้าไม่ได้พิพากษาเขาซึ่งแตกต่างจากแผ่นดินคานาอันที่เป็นแผ่นดินนักรบเป็นแผ่นดินที่ ชอบทำสงครามเป็นแผ่นดินที่โหดร้ายแล้วพระเจ้าก็พิพากษาเขาผ่านทางกองทัพของอิสราเอลที่เข้าไป ทำลายแต่ลาอิสเนี่ยเป็นแผ่นดินที่อยู่ห่างไกลจากผู้คนเป็นแผ่นดินที่รักสงบ แล้วก็ไม่ชอบทำสงครามแล้วก็ไม่แปลกว่าเผ่าดานทำไมถึงรบชนะเพราะว่าแผ่นดินนี้เขาไม่ชอบทำสงครามอยู่แล้ว แต่ก็ เผ่าดานก็ทำบาปเสียเองใช่ไหมครับไม่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าแล้วก็ ทำลายแผ่นดินลาอิสไปแล้วก็ตั้งชื่อเมืองขึ้นมาใหม่ก็คือเผ่าดาน เมืองดานนะครับ ก็สิ่งที่เราได้รับพระพรเมื่อเราอ่านไปเราก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วผู้คนมากมายก็แสวงหาพระเจ้าแล้วก็ หลายคนก็นมัสการพระเจ้าด้วยจริงใจจริงจังพระเจ้าก็พอพระทัยและอวยพรชีวิตของเขาหลายคนก็นมัสการพระเจ้า เพื่อมีผลประโยชน์มาโบสถ์ทำ คบหาสมาคมกับพี่น้องคริสเตียนก็เพื่อธุรกิจบางอย่างก็มีอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นใน ชุมชนคริสเตียนของเรานะครับ ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับก็เป็นช่วงสั้นๆที่เมื่อเราได้อ่านก็เป็นเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนะครับที่ถ้าพี่น้องได้ติดตามเรื่องราวของเมื่อวานก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วคนของพระเจ้าก็ไม่ได้สัตย์ซื่อในทางของพระเจ้าไม่ได้พอใจในค่าจ้างของตนก็หนีออกมานะครับแล้วก็ ทำสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าน่าจะดีสำหรับเขาแล้วก็ คนเผ่าดานก็อีกเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พระเจ้า บอกกับเขาว่าจะประทานแผ่นดินนี้ให้กับเขาแต่เขาก็ไม่ได้ เชื่อฟังแล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงพอในการที่จะช่วยเขายึดได้เขาก็ไปหาดินแดนที่ ง่ายแล้วก็คิดว่าพระเจ้าให้กับเขาแต่แท้ที่จริงพระเจ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับในการที่จะนมัสการพระเจ้าติดตามพระเจ้าด้วยความจริงใจจริงจังพระเจ้า มาไถ่เราออกจากความบาปพระเจ้ามีพระคุณกับเราอย่างมากมายนั้นก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างจริงใจ นะครับเราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ใน เช้าวันนี้ที่เรา มีโอกาสได้อ่านพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่18ต่อแล้วก็ได้เห็นถึงพระพรของพระเจ้าในช่วงเวลาสั้นๆแล้วขอหนุนใจ พี่น้องของเราทุกคนที่จะยืนหยัดรับใช้พระเจ้าด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อไปมั่นคงในทางของพระเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างแน่นอนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของเราทุกคนอธิษฐานด้วยกันในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน